สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ มาทักทายกันนะครับ แต่เช้านะครับ แต่เช้า เพราะว่าต้อง เอาตัวเลขคร่าวๆนะครับ ตัวเลขเด่นๆมาให้ก่อนนะครับ หน้ายังไม่ได้ล้างนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ทาแป้งก่อนนะครับ ทาแป้งก่อนทักทายก่อนนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ก็ไปอยู่นะครับ แต่ว่า ติดธุระนะครับ ติดธุระ นะครับ ตัวเลขนะครับก็ จากการที่ผมเดินทางนะครับ ไปหา มาหลายตัวแล้วนะครับ กลัวมันแบบ ก็ลองไป ดูนะครับว่า ชอบตัวไหนนะครับ ชอบตัวไหนหรือยังไงนะครับ หรือชอบในคลิปไหนชอบ จุดไหนนะครับ ไม่ว่าที่จะเป็นแถวกรุงเทพแถวไหนที่ผมไปมานะครับ แถววัดโปรยฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวชัยภูมิแถวนครสวรรค์นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอาตัวเลขแค่ไม่กี่ตัวนะครับ มา สรุปให้นะครับ ก็คือตัวเลขที่คล้ายๆว่าตัวเลขที่มาแรงนะครับ มาแรงและก็มาแรงมากนะครับ หลักนะครับ ตอนนี้นะครับ หลัก8นะครับ มาแรงมากนะครับ หลัก8นะครับ ไปทุกที่ทุกจุดเลยตอนนี้มีแต่คนมั่นใจนะครับ งวดนี้8จะมาอีกแน่นอน 100% 100% หรือไม่ 100% เดี๋ยวเราก็รู้กันนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนพูดเองนะครับ8นะครับ แต่ผมไปถามมาแล้วนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ หลายๆจังหวัดเลย หลายท่านก็เพิ่งอาจจะเข้ามาติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บางครั้งก็ถูกใจไม่ถูกใจผมก็ต้องขออภัยนะครับ บางคนก็บอกว่าตัวเลขมัน เยอะนะครับ มันเยอะ มันไปหลายที่มันก็เยอะแหละ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันเดินทางไปหลายที่นะครับ ตัวเลขมันเยอะอยู่แน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเลขเยอะแล้วเรา จะเอามาซื้อทุกตัวนะครับ ซื้อทุกตัวผมบอกไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหวแน่นอน นะครับ รับรองว่าไม่ไหวแน่นอนนะครับ เอาปากกาผมไปไหนอีกแล้วเนี่ย นะครับ แต่ว่า8นะครับ งวดนี้นะครับ มีแต่คนบอกว่า8มาแน่นอนนะครับ แน่ไม่แน่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตหาปากกาก่อนนะครับ8มาแน่นอนนะครับ เขาบอกว่า8มาแน่นอน วันนี้ก็นอนอยู่ที่สำนักงานนะครับ ก็หนาวๆนิดนึงนะครับ อากาศเย็นนะครับ ปกติไม่ค่อยได้นอนแอร์นะครับ เป็นแต่นอนวัด <laughs> ไปขายของส่วนมากจะนอนแต่วัดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยชินกับแอร์นะครับ มีตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่หลายคนนะครับ บอกว่ามาแน่นอนนะครับ8นะครับ ถ้าใครชอบ8ก็เล่น8ไปนะครับ แต่ 100% นะครับ มีแต่คนบอกว่า 100% เลยนะครับ อันนี้คือ8นะครับ8มาแน่นะครับ8มาแน่ นะครับ ตัวหนึ่งนะครับที่มานะครับ8นะครับ ปากกาเมจิกไม่มีนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีอยู่พอดีติดมานะครับ แต่ว่าอาจชัดหรือไม่ชัดก็ผมจะยกตัวเลขยกเยอะไม่ได้นะครับ ยกเยอะไม่ได้นะครับ ฟังเอาแล้วกันนะครับ นะครับ8นะครับมาแน่นอน ตามมาติดๆนะครับตอนนี้นะครับตามมาติดๆเลยเป็นตัวเลขนะครับ หลัก1นะครับหลัก8หลัก1หลัก7นะครับ หลัก8หลัก1หลัก7นะครับแล้วก็หลัก2หลัก3นะครับตัวคนบอกว่าอุ้ยทำไมไม่บอก1ถึง9เลยอะ <laughs> หลายตัวนะครับอาจจะอั้นไปแล้วนะครับก็ตามที่ผมดูมานะครับหลายตัวก็ไม่ว่าจะเป็น89นะครับ89ก็หาเกือบไม่มีแล้วนะครับ89คนหาเยอะนะครับงวดนี้นะครับเลข89รู้สึกว่าหาเยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าดีกว่า เอาเด่นเด่นให้เลย เด่นนะครับเด่นนะครับ แต่ว่าเลขในสูตรนะครับผมย้ำนะครับเลขในสูตรอาจารย์บอก8ไม่มีนะครับแต่ว่าพอเดินทางปุ๊บบอก8มานะครับอันนี้คือสอบถามมาหมดเลยนะครับแต่ว่าเลขในการคำนวณในสูตรหรือในอะไรหลายๆจุดนะครับ ในหลายๆสมุดหนังสือที่ผมไปเดินทางไม่ว่าจะเป็นเลขประจำวันนะครับเลขประจำวันหรือ หลายๆจุดเลยบอกว่า8ไม่มานะครับแต่พอเดินทางบอกว่า8มาเอาตกลง8มาไม่มาเดี๋ยวเรารู้กันนะครับแต่ในสูตร8ไม่มีนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับในสูตรหลายสำนักเลยบอก8ไม่มีนะครับแต่ว่าพอเดินทางไปถามหลายๆจุดบอก8มา มีแต่คนมั่นใจนะครับว่า8มานะครับ8มา8มานะครับ8ผมเลยให้เด่น8ไปเลยนะครับรอบก่อนผมไม่ได้ให้8นะครับพอเดินทางมาปุ๊บ8เอาผมเอาตามเสียงส่วนใหญ่นะครับเสียงส่วนใหญ่8มา ให้8ไปเลยนะครับงวดนี้ ไม่ได้ให้มั่วๆนะครับไม่ได้ให้บอกว่า นะครับเดินทางมาหลายจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับบอกว่า8มานะครับ8มา8นะครับ8แล้วก็ ตัวเลขนะครับตัวเลขที่ ตอนนี้ก็มาแรงไม่แพ้เลยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเลขดังนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเลขดัง เป็นเลขมงคลด้วยที่และก็ยังไม่ออกด้วยนะครับยังไม่ออกด้วยนะครับ ตอนนี้มีนะครับ1252นะครับ12กับ52 12กับ52นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้คร่าวๆนะครับเขียนให้คร่าวๆตัวเด่นมันนะครับตัวเด่นที่มาแรงก่อนนะครับ ตัวเด่นที่มาแรงก่อน ตัวเด่นที่มาแรงนะครับ ผมเอากระดาษอันใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยว งงนะครับเดี๋ยวงง เดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยมึงเรื่องมากจังเลยนะครับจะเขียนก็ไม่เขียนนะครับจะเขียนก็ไม่เขียน เดี๋ยวผมเรื่องมากผมไม่ได้เรื่องมากเดี๋ยวผมทำตารางให้นะครับต้องขออภัยนะครับใจเย็นนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ไม่ได้ทราบหรอกว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับเราก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับไม่เป็นแค่แนวทางนะครับบอกไว้ก่อนนะครับก็ถือว่าคุยกัน อย่าซีเรียสนะครับอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส แต่ว่ามันมาเร็วหน่อยนะครับเลขมันมาเร็วหน่อยนะ เลขมาเร็วนิดนึงนะครับ นะครับเลขจะมาเร็วนิดนึงนะครับเลขมาเร็วนิดนึง ก็คือว่าผมให้เอาไปเป็นในการตัดสินใจนะครับในการตัดสินใจ นะครับในการตัดสินใจหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับนำไปคิดนำไปตึกตองให้เลขมันเหลือน้อยที่สุดนะครับถึงเราจะถูกหรือไม่ถูกแต่เราก็ไม่ได้สิ้นเปลืองนะครับไม่ได้สิ้นเปลือง ให้ตัวเลขมันเหลือน้อยที่สุดเอาตัวกระแสที่มาแรงนะครับกระแสมาแรงพูดง่ายๆตัวกระแสมาแรงนะครับ นะครับมี8มี1นะครับมี8มี1มี7นะครับ มี8มี1มี7นะครับมาแรง เดี๋ยววงให้ก่อน ผมจะวงเลข8ให้8มาแรงอันดับหนึ่งนะครับ เอาแค่ตัวเด่นให้งวดนี้ นี่1 7นะครับตามมาด้วย7กับ1 2มี4ตัวนี้ครับตอนนี้4ตัวนี้มาแรงมากนะครับ4ตัวนี้มาแรงมาก นะครับ4ตัวนี้มาแรงมากแต่ว่า82นี้ถ้าใครชอบ82ก็เล่น82ไปเลยนะครับหรือมันจะออกมาทางนี้นะครับหรือจะเป็น72หรือจะเป็น82หรือจะเป็น12นะครับ เดี๋ยวผม เขียนเสร็จผมต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับพอใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า8มีแต่คนมั่นใจว่า8นะครับที่ว่าบางคนบอกว่า8นี้อั้นยันสิ้นปีแน่นอนนะครับอั้นยันสิ้นปีอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเขาก็กลัวอะไรนะครับ <laughs> เขากลัวอะไรบางคนบอกว่า ถ้ากลัวก็ไม่ต้องขาย <laughs> ใครขายไม่ขายเราไม่ทราบนะครับผมขอเป็นคนกลางนะครับผมขอไม่ไปเบียดเบียนใครก็แล้วกันนะครับ <laughs> ขอเป็นคนผู้นำเป็นผู้ที่นำเสนอดีกว่านะครับผมจะไม่เบียดเบียนบุคคลที่3นะครับถ้าใครอยากลุ้นใครอยากเสี่ยงก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ แต่ตัวเลขที่ ขายดีนะครับขายดีช่วงนี้นะครับขายดีที่คนหาเยอะๆนะครับหาเยอะ ตอนนี้หลักนะครับผมเอาหลักมันมานะครับตัวหลักตัวรองนะครับหลักรองมันจะ ตัวรองนะครับตัวรองสับกันแล้วนะครับตอนแรกรอบก่อนผมทำ8ไปเป็นตัวรองนะครับเพราะว่าในสูตร8มันไม่มานะครับแต่ว่าพอเดินทางปุ๊บ กระแส8ตอบรับดีมากนะครับกระแสเลข8นี้เลขมงคลนะครับเป็นเลขมงคลสำหรับปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กระแสเลข8มาแรงนะครับแล้วก็จะเป็นตัว เลข9ก็จะกลายเป็นเลขรองไปนะครับเลข9ก็จะกลายเป็นเลขรองไปนะครับ นะครับ9ก็จะเป็นเลขรองไปนะครับ ใครชอบรองก็เล่นรองไปนะครับใครชอบเล่นตัวรองใครชอบเล่นตัวเด่นก็เล่นเด่นไปนะครับ บอกว่าโอ้ทำไมมัน เยอะตัวจังอาจารย์ ผมไม่ได้ให้อาจารย์นะครับอย่า <laughs> ชอบตัวรองนะครับหรือชอบตัวเด่นก็ไปนะครับ ตัวรองนี่รู้สึกว่า3จะมาแรงนะครับ3ที่ผมให้เป็นตัวรองไปนะครับ3กับ9นะครับ ตัวรองจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวเด่นมันจะอยู่ด้านบนนะครับ บางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับ ชอบ สิ่งที่คนชอบนะครับชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ นะครับ ตัวเด่นนะครับ8มาแรงนะครับงวดวันที่1กันยานะครับย้ำนะครับบางคนถามบอกว่าทำไมไม่ลงวันที่นะครับถ้าไม่มีวันที่ไม่ต้องเข้าไปดูนะครับแสดงว่าผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าไม่มีวันที่แสดงว่าผ่านมาแล้วนะครับ หรือใครจะอยากจะชมเพื่อช่วย ค่าน้ำมันผมก็ไม่ว่านะครับไปชมคลิปนะครับ <laughs> ใครจะชมคลิปเดิมก็ไม่ว่านะครับแต่ถ้าไม่ได้ลงวันที่ก็คือผ่านมานะครับไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวจะบอกเสียความรู้สึกกดเข้าไปไม่มีวันที่นะครับวันที่ผมลงให้ตลอดนะครับดูที่หน้าปกนะครับกดไปที่หน้าวิดีโอนะครับเวลาเข้าไปช่อง YouTube มันจะมีหน้าวิดีโอแล้ววันที่มันจะขึ้นหมดเลยนะครับของวันที่เท่าไหร่งวดที่เท่าไหร่บางทีมันก็เข้าบางทีมันก็ไม่เข้านะครับมันก็ตัวเลขนะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับงวดนี้นะครับ8มาแรงอันดับ1นะครับ4ตัวบนนี้นะครับ4ตัวบนตอนนี้เลยนะครับกระแสมาแรงมากนะครับ8 7 8 2 7 2นะครับหรือจะเป็น71นะครับ นี่นะครับ ตัวรองจะเป็น9กับ3นะครับ9กับ3ตามมานะครับถ้าใครชอบนะครับใครชอบตัวล่างนะครับก็ เล่น93ไปนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้บอกว่าตัวรองมันจะออก93นะครับหรือมันจะออก95หรือมันจะออก94หรือมันจะออก64นะครับด้านนี้จะเป็นตัวรองนะครับลงมาด้านล่างนี้นะครับฟังให้เข้าใจด้วยนะครับ แต่ว่าผมขีดให้ก็คือว่ามี9กับ3นะครับ สำหรับตัวเด่นมันอยู่ด้านบนนะครับตัวเด่นอยู่ด้านบน8มาแรงกระแสมาแรงมากนะครับแค่นี้พอนะครับแค่นี้พอ ต่อไปตัวเลขที่ขายดีนะครับ ตัวเลขที่ขายดีและคนหาเยอะนะครับ คนหาเยอะตอนนี้นะครับบางคนบอกว่าผมโชว์ตัวเลขเขาอั้นหมดแล้วนะครับโอ้ย คนเขานี่เขาไม่นี่หรอกครับเขาไม่ได้กลัวว่าจะอั้นไม่อั้นหรอกครับ นะครับไปกันแบบเร็วๆนะครับไปกันแบบเร็วๆ ตัวเลขขายดีนะครับตัวเลขขายดีนะครับ เอาแค่ นี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนตัวเลขที่ขายดีคนหาเยอะนะครับไม่รู้คนหาเยอะไม่เยอะผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าตามที่สอบถามมานะครับ สอบถามมาหลายจุดเลยนะครับ แต่สำหรับเลขมงคลนะครับเลขมงคลก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับเลขมงคล ตัวเลขขายดีนะครับ ที่เดินทางไปนะครับ สำหรับเลขมงคลก็ยังขายดีนะครับ89นะครับ89หากันเยอะ89 52 23 12นะครับ4ตัวนี้นะครับณเวลานี้4ตัวนี้กำลังขายดีนะครับกำลังมาแรงนะครับ แต่ที่อื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ที่ผมเดินทางไปนะครับเมื่อวานไปก็89บอก89คนหาเยอะนะครับ23นะครับแล้วก็12 12ผมกลัวมันจะอั้นนะครับเพราะมันเป็นเลขมงคลนะครับคงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าวันอะไรนะครับ เลข12นะครับ สำหรับเด่นก็ตามนั้นนะครับตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ก้อนเดียวกันเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาเป็น แค่ตัวขายดีนะครับขายดีมี52 23นะครับแต่52รู้สึกว่าจะมาแรงนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ97นะครับถือว่ามาแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ97นี่ เพราะเลขที่ขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์ไปมาเมื่อวานนะครับ97คนก็หาเยอะมาก เอาไปแค่5ตัวก่อนแล้วกันนะครับ5ตัวก่อน เดี๋ยวใกล้ๆวันผมจะอันนี้ก็แค่ว่าคนหาเยอะนะครับผมถามดูนะครับ25นี่คนก็หาเยอะมากนะครับงวดนี้ทำไมกระแสเลข52มาแรงนะครับมาแรงมากรู้สึกว่า52จะมาแรงจริงๆนะครับ มาแรงมากนะครับ คนตามนะครับผมไม่ใช่ว่าผมพูดใส่ทะเบียนรถตัวเองนะครับแต่ว่าผมไปดูมาแล้วนะครับว่ากระแส52 23นี่มาแรงมากนะครับ มาแรงมาก อันนี้คือกระแสเลขขายดีนะครับตามกระแสนะครับเราคล้ายๆว่าเราก็คุยตามกระแสนะครับผมก็ใช้เวลามาพอประมาณสมควรนะครับ งวดนี้นะครับฟันธงนะครับผมไม่ได้ฟันธงนะครับ ก็คือมีทุกท่านนะครับมั่นใจนะครับ8มา 100% นะครับเต็มเลยนะครับยกให้8นะครับสลับกันแล้วนะครับแต่ว่าเลขในคำนวณ8ไม่มานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ8เขาไม่ได้ให้นะครับแต่ว่าพอเดินทางตัวเลขมันกลับกันนะครับกลายเป็นบอกว่า8 8มีแต่คนบอกว่า8ยังไง8มาแน่นอนนะครับเอาชอบ8มาก็เล่น8หลักเดียวอะเล่นยังไงไปซื้อยังไงนะก็ซื้อเอาเองนะครับผมไม่ยุ่งนะครับไม่ยุ่งนะครับก็คือทางเราสนับสนุนนะครับไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันชนิดนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขมงคลนะครับนำมาฝากกันวันนี้เช้านี้นะครับ ตื่นนอนมานะครับ ตามนี้นะครับด้านล่างจะเป็น ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นกันไว้นะครับเป็นตัวรองนะครับด้านบนจะเป็นเด่นเลยนะครับดาวเด่นเลยนะครับผมให้4ตัวนี้เป็นดาวเด่นเลยนะครับการเดินทางของผมนะครับดาวเด่น ไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับผมบอกไว้ก่อนไม่ถูกก็อย่าว่ากันอย่าบอกว่าโอ้ยมั่วมั่วมั่วนะครับมั่วตัวเลขมาก็คือว่ามีจุดมีที่มานะครับมีที่มาไม่ใช่อยู่ดีๆผมจะมาบอกว่า8เด่นมานะครับ อยู่ดีๆมาพูดเอาเองนะครับบอกว่า8มานะครับหลายท่านชมคลิปก็น่าจะรู้ดีนะครับมีแต่คนบอกว่า8มีแต่คนมั่นใจว่า8มานะครับมันจะ8อะไรนะครับมันจะ8 2 8 1 8 7 8 9 8 5 8 3เอาไปตัดสินใจเอาเองนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับพอใกล้ถึงวัน นะครับ ชอบคลิปไหนก็ดูคลิปนั้นนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับควรคิดให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ